พระครูประโชติธรรมวิจิตร หลวงพ่อเพิ่ม ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบางไทร เจ้าอาวาสวัดป้อมแก้ว ตำบลบ้านกลึง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นับได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งงานพัฒนาพระศาสนาก่อสร้างเสนาสนะต่างๆของวัดและทางปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆจนปรากฏเป็นที่เลื่องลือในหมู่ลูกศิษย์และผู้ศรัทธาเลื่อมใสในหลวงพ่อตลอดมา ชาติภูมิ พระครูประโชติธรรมวิจิตรหรือหลวงพ่อเพิ่ม อัตตทีโปถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์เดือน มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ตรงกับปีขานเดือนสี่ เป็นบุตรคนที่สามของพ่อเล็กแม่แพรบำรุงสุขณบ้านกลึงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา การศึกษา ชีวิตวัยเยาว์หลวงพ่อเพิ่มได้ไปศึกษาอยู่ที่แถบวัดยี่โถโดยได้เริ่มการศึกษาเบื้องต้นที่วัดช่างเหล็กกับพี่ชายจนกระทั่งจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จึงได้บรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดบางยี่โถเพื่อศึกษาอักขระขอมและบทสวดมนต์ต่างๆ จนกระทั่งสองปีต่อมาเมื่อบิดาล้มป่วยลงท่านจึงได้สึกออกมาเพื่อช่วยทางบ้านประกอบอาชีพและเมื่ออายุครบเกณฑ์ทหารท่านได้เป็นทหารรับใช้ชาติอยู่สองปีครั้นพอออกจากทหารมารดาของท่านก็ได้เสียชีวิตลงอีกท่านจึงตัดสินใจอุปสมบทเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ณ วัดศรีกุบอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีพระครูประโชติวุฒิกรหลวงพ่อโชติวัดป้อมแก้วเป็นพระอุปัชฌาย์พระถาวรธรรมคุณเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระครูไพโรจน์วัดเสาธงเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าอัตตทีโปแปลว่าผู้มีประทีปแห่งตน จากนั้นหลวงพ่อเพิ่มได้จำพรรษาอยู่ที่วัดศรีกุบเพื่อเล่าเรียนวิชาเป็นเวลาสองปีก่อนที่จะย้ายมาอยู่วัดป้อมแก้วตามคำแนะนำของหลวงพ่อโชติและที่นี่เองท่านได้สำเร็จการศึกษาในขั้นนักธรรมเอกอีกด้วย การศึกษาพุทธาคม หลวงพ่อเพิ่มท่านได้หันมาสนใจศึกษาวิชาอาคมอย่างจริงจัง เมื่อครั้งย้ายมาจำพรรษาที่วัดป้อมแก้วโดยได้รับการถ่ายทอดมาจากหลวงพ่อโชติอดีตเจ้าอาวาสในขณะนั้นผู้ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อห่วงวัดบางยี่โถในสายพุทธาคมของหลวงปู่ป้านวัดพิกุลสุดยอดพระเกจิในอดีต โดยในขั้นแรกนั้นท่านได้เริ่มจากการเขียน อักขระเลขยันต์ต่างๆ โดยที่หลวงพ่อเพิ่มท่านได้รับความไว้วางใจจากหลวงพ่อโชติให้เป็นผู้เขียนอักขระยันต์แทนหลวงพ่อโชติที่มีอายุมากและสายตาไม่ดี ต่อมาก็ได้รับการมอบหมายให้ทั้งจารและปลุกเสกด้วยจนกระทั่งหลวงพ่อโชติได้มรณภาพลง หลวงพ่อเพิ่มจึงได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสสืบมาโดยหลวงพ่อเพิ่มท่านได้ใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาพัฒนาวัดป้อมแก้วให้ดีขึ้นดังที่เห็นในปัจจุบัน ปัจจุบันหลวงพ่อเพิ่มมีอายุ แปดสิบเอ็ด ปี มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงดีอยู่เสมอและมักจะได้รับกิจนิมนต์นั่งปรกอธิษฐานจิตวัตถุมงคลต่างๆตามพิธีพุทธาภิเษกทั้งที่วัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและใกล้เคียงรวมทั้งวัตถุมงคลของวัดป้อมแก้ว ป้อมแก้วที่ท่านได้จัดสร้างขึ้นเองซึ่งมีออกมาเป็นระยะระยะและมีผู้ทำบุญบูชาหมดไปในเวลาอันรวดเร็ว แม้ว่าจะไม่ได้มีการโฆษณาตามสื่อต่างๆก็ตาม หลวงพ่อเพิ่ม นับเป็นพระสุปฏิปันโนที่น่าเคารพ กราบไหว้เป็นอย่างยิ่งด้วยปฏิปทาอันเรียบง่ายสมถะสันโดษเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของผู้พบเห็นอยู่เสมอจนมีผู้ปฏิบัติธรรมท่านหนึ่งซึ่งได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้ต่างๆในการนั่งสมาธิฝึกอบรมวิปัสสนากรรมฐาน มาจากพระ เกจิอาจารย์ยุคก่อนอาทิหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครูบาชุ่มโพธิโกครูบาพรหมมาวัดพระพุทธบาทตากผ้าและอื่นๆได้ให้ข้อสังเกตว่า ด้วยวัดปฏิบัติของหลวงพ่อเพิ่มและการแสดงออกบนใบหน้าของหลวงพ่อบ่งบอกได้ว่าท่านเป็นผู้มีบุญบารมีสูงและได้บรรลุธรรมในระดับหนึ่ง รวมทั้งเชื่อกันว่าท่านเป็นผู้มีพลังจิตอันสูงส่งมีความแก่กล้าในทางวิชาอาคมอันเข้มขลังซึ่งตรงกับคำเล่าลือของชาวบ้านที่ว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพิ่มทุกรุ่นที่ท่านได้ปลุกเสกเอาไว้ล้วนมีอานุภาพความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มาโดยตลอดจนปรากฏเกียรติคุณอันโด่งดังถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้ชื่อของหลวงพ่อเพิ่มยังเป็นมงคลนามจึงเชื่อกันว่าใครได้ทำบุญกับหลวงพ่อเพิ่มชีวิตมีแต่เพิ่มขึ้นในทางที่ดีเสมอไป วัตถุมงคล หลวงพ่อเพิ่มท่านสร้างวัตถุมงคลไว้หลายรุ่นโดยวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นเหรียญรุ่นแรกฉลองอายุครบ ห้ารอบ นอกจากวัตถุมงคลหลายรูปแบบแล้วสิ่งหนึ่งที่บรรดาลูกศิษย์ของหลวงพ่อเพิ่มสอดแสวงหาก็คือตะกรุดนั่นเอง โดยหลวงพ่อเพิ่มท่านจะทำตะกรุดขึ้นปีละครั้ง โดยท่านทำเฉพาะช่วงเข้าพรรษาจารเองเสกเองได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ดังนั้นตะกรุดที่ท่านทำจึงมีจำนวนน้อยมากสร้างขึ้นปีละไม่ถึงหนึ่งร้อยดอก สำหรับพุทธคุณของตะกรุดท่านนั้นดีเด่นด้าน คงกระพันชาตรีวิธีใช้ก็คือให้ห้อยคอห้ามห้อยเอวเด็ดขาดและมีข้อห้ามคือห้ามดื่มสุราและผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเด็ดขาดมิฉะนั้นตะกรุดจะเสื่อมทันที